สำหรับคนที่ทำ IF อยู่นะคะแล้วก็กินเป๊ะทุกอย่างเลย แต่ยังสงสัยว่าทำไมน้ำหนักไม่ลดไปตามที่ต้องการค่ะ บางคนที่กำลังทำ IF อยู่นะคะ ช่วงอดก็อดจริงๆ ช่วงกินก็กินจริงๆนะคะ ก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดี แต่ยังมีคำถามว่าทำไมน้ำหนักเราค่ะถึงไม่ลดลง หรือว่าลดลงเพียงน้อยมากๆเลย เรามาดูกันนะคะว่าสาเหตุอะไรบ้างค่ะ ที่การทำ IF ของเราล้มเหลวค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือช่วงกินของเราเนี่ยโภชนาการอาหารยังน้อยเกินไปค่ะ เรายังกินอาหารไม่ครบ 5 หมู่นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนนะคะ ก็อาจจะยังกินน้อยเกินไป เราต้องเน้นโปรตีนไม่ว่าจะจากพืชหรือจากสัตว์ให้มากขึ้นค่ะ คาร์โบไฮเดรตนะคะ เราก็ยังคงต้องทานนะคะ โดยที่ให้เน้นคาร์โบไฮเดรตต่ำแต่เป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดดีค่ะ นั่นก็คือเน้นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน อย่างเช่นข้าวกล้องขนมปังโฮลวีตแล้วก็ไฟเบอร์ให้มากขึ้นค่ะ ไขมันนะคะก็ยังคงต้องทานนะคะ แต่ก็ต้องเป็นไขมันดีนะคะ ไม่ว่าจะจากถั่วหรือจากปลาทะเล หรือว่าน้ำมันอะโวคาโดค่ะ วิตามินและเกลือแร่นะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากเราขาดวิตามินและเกลือแร่นะคะฮอร์โมนต่างๆในการทำงานของเราก็จะแย่ลงเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้น้ำหนักของเราเนี่ยค่ะไม่ลดลงค่ะ ข้อที่2นะคะคือข้อที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ของคนที่ทำ IF แล้วล้มเหลว นั่นก็คือช่วงเวลาที่กินนะคะ ไม่สนใจพลังงานแคลอรี่ที่เข้าสู่ร่างกายค่ะ เราอาจจะเจอกันบ่อยมากเลยนะคะ อย่างเช่นคนที่ทำ IF 23/1 นะคะ เนื่องจากเขามีเวลากินเพียงแค่1ชั่วโมงนะคะ 1ชั่วโมงนั้นก็เลยจัดเต็มด้วยบุฟเฟ่นั่นเองค่ะ โอ้โห กินเข้าไปเยอะมากๆ แค่บุฟเฟ่มื้อเดียวนะคะ อาจจะจัดไป 3,000 แคลอรี่นะคะ เราอาจจะรู้สึกว่าก็เรากินแค่มื้อเดียวเอง เราควรจะกินในปริมาณที่เยอะเพื่อที่จะอยู่ได้ทั้งวันนะ แต่ร่างกายเรานะ burn ออกไปวันหนึ่งอาจจะแค่ 1,200 หรือ 1,800 แคลอรี่เท่านั้นเอง แต่หากเรากินไป 3,000 แคลอรี่ค่ะ แน่นอนนะคะว่าแคลอรี่ที่เกินก็จะเก็บอยู่ในร่างกายเรานั่นเองค่ะ ก็จะเป็นน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นค่ะ ข้อถัดไปนะคะก็คือการดื่มน้ำน้อยเกินไป การดื่มน้ำนะคะ จะช่วยทำให้เราไม่หิวค่ะ และเราก็จะไม่อยากอาหาร ยิ่งเราทำ IF นะคะ เราจะมีช่วงเวลาอด ช่วงเวลากินนะคะ ให้เราดื่มน้ำเยอะๆทั้งวันเลยค่ะ ในช่วงเวลาที่อดเนี่ยเราก็จะได้บรรเทาความหิวได้ด้วยค่ะ ข้อที่4นะคะ นั่นก็คือการไม่ออกกำลังกายนั่นเอง หลายๆคนนะคะมาเข้าใจว่าเมื่อเราทำ IF นะคะ IF เป็นเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วในการลดน้ำหนัก ยิ่งออกกำลังกายเราก็จะยิ่งหิวอีก ดังนั้นก็เลยไม่ออกกำลังกายดีกว่า แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าหากเราทำ IF ควบคู่กับการออกกำลังกายไปด้วย ก็จะทำให้ร่างกายเรานะคะ ดึงไขมันสะสมมาเป็นพลังงานได้มากขึ้นค่ะ แต่ยุ้ยแนะนำนะคะว่าให้ออกกำลังกาย เบาๆนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องนานๆค่ะ เพราะถ้าเราออกกำลังกายหนักหักโหมจนเกินไปนะคะ เราก็จะหิวและเราก็จะอยากกินค่ะ ก็ทำให้เราหลุด IF ได้นั่นเองนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ นั่นก็คือมีความเครียดมากเกินไป ความเครียดนะคะ ก็จะส่งผลต่อฮอร์โมนของเราค่ะทำให้สมองและร่างกายเราส่งสัญญาณว่าอยากอาหาร เราก็เลยอาจจะกินมากกว่าปกตินะคะ ในช่วงเวลาของการกินค่ะ และช่วงเวลาของการอดนะคะ บางคนก็จะอดใจไม่ไหว แล้วก็จะหลุดการทำ IF ค่ะสำหรับข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการพักผ่อนน้อยจนเกินไปค่ะ การพักผ่อนที่เพียงพอนะคะ จะช่วยให้การทำงานของฮอร์โมนดีขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่แปรปรวนค่ะ ดังนั้นการพักผ่อนที่ดีก็คือ 7-9 ชั่วโมง และก็มีคุณภาพในการนอนที่หลับลึกด้วยค่ะ ดังนั้นสรุปแล้วนะคะสำหรับคนทำ IF ก็อย่าคิดแต่เพียงว่าเราทำ IF แล้วเราจะทำอะไรก็ได้ แล้วน้ำหนักจะลดลงจริง ๆ แล้วนะคะ ให้เราคำนึงถึงโภชนาการที่เหมาะสม อาหารเราต้องครบ 5 หมู่นะคะ พลังงานที่เข้าสู่ร่างกายนะคะ ก็ยังคงต้องน้อยกว่าพลังงานที่ใช้ไปค่ะ ดื่มน้ำให้เยอะๆ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ห้ามเครียดนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าเราทำครบทั้ง 6 ข้อนี้นะคะ ความล้มเหลวของการทำ IF เนี่ยก็จะลดลงค่ะ และถ้าใครยังติดปัญหาตรงไหนอยู่นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ